สวัสดีค่ะ โบนะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นปริญญาตรีปีที่ สอง ของ BHMS ประเทศ Switzerland ประเทศอันดับต้นๆของการโรงแรมค่ะ หลังจากจบจากมัธยม โบรู้ตัวว่าสนใจด้านการโรงแรม ดังนั้นเมื่อโบมองหาโรงเรียนการโรงแรม BHMS เป็นหนึ่งในอันดับต้นๆที่น่าสนใจ เพราะที่ BHMS เรียนการโรงแรมและการบริหาร หลังจากเรียนเป็นระยะเวลา หก เดือน พวกเราก็จะได้รับโอกาสที่ดีที่จะได้ฝึกงานเพื่อหาประสบการณ์จริง นั่นทำให้ตัดสินใจง่ายขึ้น ถึงแม้จะเรียนด้านการโรงแรมมาตั้งแต่ปี หนึ่ง จนตอนนี้ปี สอง และกำลังจะขึ้นปี สาม ปีสุดท้าย จำเป็นต้องมีการตัดสินใจเลือกเรียน มีทั้งหมด สอง สายที่ให้เลือก คือการเรียนการโรงแรม หรือจะเลือกเรียนระดับ Global Business เหมือนกับทุกๆคน โบชอบที่ใช้เวลากับเพื่อนที่โรงเรียนทำกิจกรรมต่างๆกับเพื่อนๆหลายชนชาติ มันเป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่ที่ได้ทำให้เรารู้ถึงวัฒนธรรมต่างๆ รวมทั้งมีโอกาสได้เรียนรู้ภาษาอื่นๆ นอกจากภาษาอังกฤษจากเพื่อนต่างชาติ จริงๆแล้วโบสนใจที่จะฝึกฝนการเป็นบาร์เทนเดอร์ ชอบที่จะผสมเครื่องดื่มต่างๆให้ผู้คน enjoy โบรู้ตัวว่าชอบที่จะทำงานกับผู้คน นั่นคือเหตุผลที่โบเลือกเรียนการโรงแรมของ BHMS Switzerland ที่ที่โบสามารถเลือกเรียนวิชาต่างๆของการโรงแรม รวมถึงได้เข้าร่วมคลาสที่น่าสนใจ ในการฝึกงานปีแรก โบได้รับโอกาสที่จะทำงานที่คลินิก ชวัสแมมเมน การฝึกงานครั้งนี้ทำให้โบได้รู้จักตัวเองมากขึ้น ในช่วงปิดเทอม โบได้ตัดสินใจกลับประเทศไทย นั่นทำให้โบได้มีโอกาสที่จะทดลองเรียนการเป็นบาร์เทนเดอร์อย่างจริงจัง ดังนั้นเมื่อโบกลับมาที่ Switzerland เพื่อศึกษาระดับชั้นปี สอง โบมีความตั้งใจที่จะฝึกงานเป็นบาร์เทนเดอร์เพื่อความฝัน นี่คือที่ที่ทำให้โบมีฝึกฝนภาษาและเรียนรู้ภาษาใหม่ๆจากหลายๆประเทศ เพื่อใช้เมื่อทำงานเนื่องจากลูกค้ามีความหลากหลายของเชื้อชาติ หลากหลายแบบรวมทั้งวัฒนธรรม และตอนนี้ here I am.